ิเลสมันทนสติทนปัญญาเราไม่ได้หรอกนะอดทนไว้วันนี้ล้มลุกคลุกคลานไม่เป็นไรล้มแล้วก็ลุกขึ้นมาลงไปคลุกฝุ่นลุกไม่ไหวคลานไปก็ยังดีอย่ายอมแพ้มานไม่เคยปล่อยใครง่ายๆมานไม่ปล่อยให้ใครพ้นอำนาจง่ายๆ แล้วมานมีเครื่องมือสำคัญนะือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอะไรที่มาหลอกล่อเราให้หลงนั่นแหละกามาคูณอารมณ์นะมันเป็นเครื่องมือของมานไม่อยาติดในความสุขโลกๆนะอะไรแเมว่าชั่วคราวมานมาหลอกเราด้วยรูปเสียงกลิ่นรสวัตถุภาไม่ได้ค่อยๆฝึกนะในสวนเราก็จะเป็นอิสระ